หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ สวนจิตรลดา สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า น้ำสะอาดเป็นความจำเป็นต่อชีวิตและสุขภาพของคน การดื่มน้ำสะอาดอย่างเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย สามารถป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ รวมทั้งทำให้มีสุขภาพพลานามัยที่ดี อายุยืนยาว สดชื่นแจ่มใส ไม่แก่ก่อนวัย และเสริมสร้างสติปัญญา แม้โลกจะก้าวหน้าไปอย่างมากในปัจจุบัน แต่ประชาชนบางกลุ่มในประเทศยังขาดแคลนเรื่องน้ำดื่มอยู่มาก อาทิเช่น ไม่มีแหล่งน้ำหรือภาชนะที่ใช้สำหรับกักเก็บน้ำที่สะอาดไว้ดื่มกิน โดยเฉพาะโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งกำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำดื่มที่สะอาด และมีโรคติดต่ออันเกิดจากการดื่มน้ำไม่สะอาด เช่น โรคหวัด โรคท้องร่วง โรคบิด หรือแม้แต่วัณโรคที่ปัจจุบันกลับมาระบาดมากขึ้น
น้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต ทั้งเกิดก่อนและหล่อเลี้ยงทำลายและเยียวยา
หนึ่งในตัวอย่างโรงเรียนที่ประสบปัญหาเรื่องน้ำดื่ม และต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนก็คือ โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ ตำบลหนองสโหน อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี มีจำนวนนักเรียนอยู่ถึง สองร้อย คน มีปัญหาน้ำประปาไม่เพียงพอ และไม่มีแหล่งน้ำหรือภาชนะที่ใช้สำหรับกักเก็บน้ำที่สะอาดไว้ดื่มกิน ซึ่งแหล่งน้ำที่ใช้ดื่มและใช้ในห้องน้ำส่วนใหญ่นั้นเป็นน้ำที่ดูดจากคลองขึ้นมาใส่แท้งน้ำปูนแล้วรอให้ตกตะกอน ไม่ได้ผ่านกระบวนการกรองใดๆทั้งสิ้น และในน้ำอาจมีสารเคมีตกค้าง ซึ่งจะส่งผลเสียด้านสุขภาพในระยะยาว ทำให้ต้องสูญเสียงบประมาณในการรักษาอีกเป็นจำนวนมาก
ด้วยโรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่กันดารน้ำดื่มน้ำใช้ของโรงเรียนเราเนี่ยนะมีอุปสรรคมาก เพราะเนื่องจากว่าการกรองน้ำเครื่องกรองน้ำของโรงเรียนวัดใหม่ก็ไม่มีการใช้น้ำดื่มของโรงเรียนก็โดยมากจะเอามาจากหมู่บ้าน แล้วก็การสูบน้ำขึ้นมาใช้เนี่ยไม่มีการกลั่นกรอง และอีกอย่างหนึ่งว่าชาวบ้านแถวนี้ก็มีอาชีพในการปลูกอ้อยปลูกมัน เวลาจะฆ่าพวกศัตรูพืชเนี่ยเขาจะใช้น้ำยาฉีด แล้วในเมื่อยาฉีดไปแล้วหญ้าเนี่ยศัตรูพืชก็ตาย เวลาฝนตกลงมาพวกน้ำยาต่างๆ ที่ฉีดเนี่ยก็จะมารวมกันอยู่ในห้วยแล้ว การใช้ประปาหมู่บ้านเขาก็สูบขึ้นมาใช้โดยไม่มีเครื่องกลั่นกรอง เวลาเด็กมาใช้ทำให้เด็กเนี่ยนะดื่มน้ำเข้าไปตรงๆเลย ดื่มเข้าไปตรงๆ น้ำก็จะไม่มีการกรอง ทางเรียนก็เป็นห่วงเด็กอาจจะมีพิษภัยต่างๆที่อยู่กับน้ำเนี่ยให้เด็กเนี่ยทำให้เนี่ยเกิดโรคภัยต่างๆขึ้นให้กับตัวเด็กได้ ขอขอบคุณกล้วยน้ำไทยมูลนิธิที่ได้จัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล เพื่อหารายได้จัดซื้อถังบรรจุน้ำดื่มให้นักเรียน และขอขอบคุณท่านนักกอล์ฟทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ขอขอบคุณครับ
นี่เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่าง และยังมีโรงเรียนอีกหลายแห่งที่ประสบปัญหาไม่ต่างกัน โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยและกล้วยน้ำไทยมูลนิธิ ได้เล็งเห็นถึงปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มที่สะอาด และโรคติดต่ออันเกิดจากการดื่มน้ำที่ไม่สะอาดของนักเรียนในถิ่นทุรกันดาร จึงขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรม กล้วยน้ำไทยกอล์ฟการกุศลครั้งที่ สิบห้า Royal King Golf สองพันสิบสาม ปันน้ำใสด้วยน้ำใจให้น้องดื่ม ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณสูงสุดจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับการได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ ภปร ซึ่งนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณสูงสุดกับกล้วยน้ำไทยมูลนิธิอย่างหาที่สุดมิได้
สวัสดีครับ ผมสรัญยูชเนศนะครับ ในฐานะประธานการจัดแข่งขันกล้วยน้ำไทยกอล์ฟการกุศลครั้งที่ สิบห้า Royal King Golf สองพันสิบสาม ปันน้ำใสด้วยน้ำใจให้น้องดื่ม อยากจะขอเรียนเชิญ ท่านนักกอล์ฟหรือผู้มีจิตกุศลร่วมช่วยเหลือ และจัดหาถังน้ำดื่มที่สะอาด ให้กับน้องนักเรียนโรงเรียนที่ขาดแคลนตามช่องทางนี้นะครับ ช่องทางที่หนึ่ง เข้าร่วมกิจกรรมกล้วยน้ำไทยกอล์ฟการกุศล ครั้งที่ สิบห้า Royal King Golf สองพันสิบสาม ปันน้ำใสด้วยน้ำใจให้น้องดื่ม หรือแจ้งความจำนงบริจาคผ่านกล้วยน้ำไทยมูลนิธิ เพื่อจัดหาถังน้ำดื่มที่สะอาดให้กับน้องนักเรียนโรงเรียนที่ขาดแคลน เรามาร่วมปันน้ำใสด้วยน้ำใจให้น้องดื่มกับกล้วยน้ำไทยมูลนิธิกันนะครับ ขอบคุณครับ
ร่วมออกรอบการกุศลในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สนามกอล์ฟไทยคันทรีคลับ รายได้ส่วนหนึ่งสมทบทุนมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อสนองพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาเรื่องน้ำ และเพื่อร่วมจัดหาถังน้ำดื่มสะอาด รวมทั้งสร้างเสริมคุณภาพการป้องกันโรคติดต่อ อันเกิดมาจากน้ำดื่มที่ไม่สะอาดให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนในถิ่นทุรกันดาร สนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง เจ็ด หก เก้า สอง ศูนย์ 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 ขอรับใบสมัครได้ที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย และกล้วยน้ำไทยมูลนิธิ หรือดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กล้วยน้ำไทย ดอท คอม มาร่วมกันเติมเต็มในสิ่งที่ขาด ด้วยการแบ่งปันถังน้ำดื่มให้กับน้องนักเรียนโรงเรียนที่ขาดแคลน กล้วยน้ำไทยมูลนิธิขอเป็นข้าพระบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการรับใช้ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ดังปณิธานของท่านพูนชัยชเนศ ผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย และกล้วยน้ำไทยมูลนิธิที่ว่า เมตตาธรรม ค้ำจุนโลก